ความเคลื่อนไหวการเมืองล่าสุดนะคะ เราเห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงความพร้อมมากที่สุด 313 เสียง ในการจัดตั้งรัฐบาลกับ 8 พรรคการเมืองคำถามก็คือ 313 เสียง เพียงพอหรือไม่ในการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ เพราะว่ายังมีอีกตั้ง 63 เสียงรอการโหวตอยู่ ฉะนั้นวันนี้คุยกันค่ะคุณผู้ชม อภินิหารสวขวากหนามพิธาวัดใจ 63 เสียง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ ถ้าดูเสียงสวที่ออกมาพูดกันช่วงหลังๆนะครับหลายท่านก็บอกว่าอ้าว ก็ทำไมไม่คุยกันเลยระหว่างสสล่ะ ถ้าได้เกิน376ไม่เห็นต้องมากังวลกับสวเลยว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้กับคุณพิธา ทีนี้พอไปดูเสียงสสเนี่ยท่านผู้ชมครับปรากฏแหมก็บอกไม่เอาไม่สนับสนุนสองลุงคือเอาแบบนี้ก่อนนะตอนแรกบอกว่าเอ๊ะสสบางท่านบางพรรคเนี่ยไม่ได้เชิญท่านร่วมรัฐบาลหรอก
ค่ะ
แต่ท่านช่วยมีใจหน่อยได้ไหมโหวตคุณพิธาเป็นนายกแล้วท่านก็ไปนั่งเป็นฝ่ายค้านซะคำถามคือในประวัติศาสตร์ชาติไทยในบ้านการเมืองบ้านเราเนี่ยเคยมีไหมฮะมีพรรคไหนไหมโหวตให้พรรคอื่นเป็นนายกแล้วตัวเองยินดีไปเป็นฝ่ายค้านมันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าไม่เอาสองลุงแล้วหวังไหมฮะว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก หรือแม้กระทั่งภูมิใจไทยจนตอนนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่เอาใครจะไปแตะไปต้อง112ไม่เอาด้วย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดหัก3พรรคนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับไปรวมพรรคที่เหลือในสสที่จะมาโหวตให้ยังไงก็ไม่ถึง 376ทีนี้สสไม่ได้แน่ๆสวล่ะว่ายังไงบ้าง250ตอนนี้เขามี213ขาดอีก63จะมี63จาก250เทใจให้กับคุณพิธาไหม
ค่ะ นั่นแหละสิคะ
เดี๋ยวลองมาถอดไส้กันดูฮะว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีโอกาสไหมที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกจากการโหวตของสวนะครับ
ถ้ามันดีดนิ้วแล้วมันดังเปี้ยเลยแล้วมันได้เลยมันก็ดีสิคะแต่ปรากฏว่าถ้าไปดูกฎกติการัฐธรรมนูญมันไม่ง่ายแบบนั้นพาไปไล่เรียงดูกันก่อนคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี่เป็นโฉมหน้าค่าตาของแกนนำในการจับไม้จับมือจัดตั้งรัฐบาลนำโดยก้าวไกลนะคะ8พรรคการเมืองคุณผู้ชมคะ313 เสียงไล่มาเลยค่ะมีใครบ้างคะ
ก็เนี่ยฮะมีคือเขานั่งกันเนี่ยนะตักตรงกลางก่อนก็เป็นก้าวไกลเป็นเพื่อไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเสรีรวมไทยกับประชาชาติค่อยๆขยับมาไทยสร้างไทยคุณสุดารัตน์แล้วก็จะเป็นพรรค
ค่ะ ค่ะ
1-2 เสียงเป็นธรรมเนี่ยนะครับพลังสังคมใหม่นี้เพิ่งมานะฮะแล้วก็พรรคเพื่อไทยรวมใจเนี่ยนะก็อีก2เสียงคือตอนนี้8พรรค313
ใช่
เสียงแต่อย่างที่บอกอะยังขาดอยู่อีก63 เสียง
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกไม่เอาพรรค2ลุงเพราะฉะนั้น2ลุงก็คงไม่น่าจะโหวตให้สันนิษฐานในใจไว้ก่อนนะหรือถ้าโหวตให้มันก็คงเป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน ภูมิใจไทยก็ไม่น่าโหวตทีนี้ถ้าเกิดจะถามว่าแล้วพรรคที่เหลือล่ะถ้าจะโหวตก็ไม่เกิน376อยู่ดีครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์หรืออาจจะเป็นพรรคอื่นๆก็ไม่ถึงฮะรวมกันแล้วก็ไม่ถึงถ้าขาด3พรรคนั้นไปเขามี100
ค่ะ
กว่าอยู่แล้วก็ต้องไปหวังสว
ใช่ สว
ก็ต้องอีก63อะฮะกว่าจะได้
63 63 บวก 313 นะคะนี่เพื่อจะให้ได้376 เสียงขึ้นไปแน่นอนถ้าได้แบบนี้ลงสูตรลงตัวเป๊ะพอดีนายกรัฐมนตรีจะชื่อพิธาทันทีแต่ถ้ามันไม่ใช่สูตรนี้ล่ะคะเนี่ยแหละปัญหาตามมา
วันนี้ก็เดี๋ยวต่อกัน2เรื่องกันแล้วกันว่าแล้วสวเขาจะโหวตไหมมีโอกาสหรือเปล่ากับแล้วถ้าก้าวไกลตั้งคุณพิธาเป็นนายกไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นกันแล้วกันนะขยับไปดูอีกนิดแล้วกันท่านผู้ชมครับดูฝั่งสวก่อน ใน250คนเนี่ยของสวจะมีแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มอยู่เหมือนกันอย่างกลุ่มแรกก็จะเป็นถ้าบอกว่าเป็นสายบิ๊กตู่ก็แล้วกันนะฮะคืออาจจะบอกว่ามีความใกล้ชิดกันสนิทสนมกันก็จะมีเพื่อนร่วมรุ่นตท12เตรียมทหารรุ่น12คือพูดง่ายๆอ่ะสาย มีสีอ่ะเข้าไปก็หลายท่าน
ค่ะ
หรืออย่างพลเอกปรีชาอย่างเงี้ย จะไปโหวตสนับสนุนคุณพิธาหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีบิ๊กเหล่าทัพอีกในหลากหลายเหล่าทัพที่เข้าไปนั่งหรือว่ามีความใกล้ชิดกันตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าน่าจะ
น้องรัก
60-70 คนแล้วถามว่ากลุ่มนี้มีโอกาสโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกไหม
ค่ะสว250 คนเป็นสวสายบิ๊กตู่ไปแล้ว 60-70 คนขยับมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะเป็นสวกลุ่มที่2เขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นสวในสายของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะกลุ่มนี้มีประมาณ80กว่าคนนะคะถามว่าเป็นใครกันบ้างก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร6ละค่ะถ้าพูดถึงรุ่นนี้นะนึกถึงเพื่อนรักบิ๊กป้อมละค่ะบิ๊กกี่พลเอกนพดลอินทปัญญานะคะนี่ล่าสุดตามรายงานก็คือภรรยาบิ๊กกี่เองก็เป็นบัญชีรายชื่อเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะคุณประวินุชและก็มีกลุ่มน้องรักน้องชายบิ๊กป้อมเนี่ยแหละค่ะบิ๊กป๊อกใช่ไหมคะพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณและก็มีเหล่าบรรดาอดีตบิ๊กเหล่าทัพเอาถ้าดูนะฝั่งของสวในสายบิ๊กตู่กับสายบิ๊กป้อมรวมกันนะรวมไปถึงกลุ่มนักธุรกิจต่างๆคุณผู้ชมคะเอา2ปอรวมกันเนี่ย100นะไม่ใช่100ต้นๆด้วยนะ100ปลายๆเลยค่ะสวในกลุ่มนี้นะคะ
คือนับคือถ้าเกิดสมมติอันนี้กลุ่มนี้จริงๆประมาณสัก 20-30 บิ๊กป้อมสัก80กลมๆเนี่ยเอาเฉพาะนักธุรกิจกับสายบิ๊กป้อมก็ประมาณ100กว่าแล้วแล้วมารวมกับสายบิ๊กตู่อีก
ค่ะ
6-70 มันก็มา170 180 เข้าไปแล้วอ่ะสมมติตีไปไกลๆเลยอ่ะ180 คนสวมี250มันเหลือ70 แล้วถามว่า3กลุ่มนี้ถ้าไม่โหวตคุณพิธาเลยแปลว่า70นั่นต้องไปลุ้นนะ63จาก70ที่จะเลือกหรือเปล่า
ค่ะ ลุ้นนะ
ไปลุ้นกลุ่มนี้ได้ไหมถ้างั้นอิสระกลุ่มที่เป็นอดีตข้าราชการมีตำแหน่งเป็นนักวิชาการเป็นภาคธุรกิจบางส่วนที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ขึ้นกับใครเป็นหลักหรอกเขาดูเป็นเรื่องๆไปนะฮะกลุ่มนี้ก็เคยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะปิดสวิตช์สวตอนนั้นจะแก้มาตรา272 ให้เลือกนายกได้เนี่ยตอนนั้นบอกอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองถ้าเกิดกลุ่มนี้จะออกมาโหวตช่วย
ค่ะ
จะมากพอที่จะดันคุณพิธาเป็นนายกไหมล่ะ
นี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่พอสมควรเพราะว่าตามรายงานเนี่ยอดีตบิ๊กเหล่าทัพเขาก็ปิดสวิตช์แล้วนะเขาโหวต
งดออกเสียงเนี่ยมันไม่ได้มีค่าว่าค่าหารครึ่งมันจะลดลงเนี่ยท่านผู้ชม
เสมออ่ะ
มันก็เสมอตัวก็ยังก็ต้องได้ 376 อยู่ดี เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่เห็นด้วยให้คุณพิธาเป็นนายกกับงดออกเสียงก็มีค่าเท่ากันเพราะเขาไม่ได้เห็นด้วยคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วลองไปดูซิที่บอกว่าเขาเคยมีการจะปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มากน้อยแค่ไหนเสียงเนี่ยมีโอกาสพาคุณพิธาเป็นนายกได้ไหมอย่าลืมนะฮะโจทย์คือ63เสียงเป็นอย่างน้อยนะ
ใช่
ย้อนไปนู่นเลยฮะปี
4 ปี
63เรามีหลายเหตุการณ์นะครับที่ย้อนไปเนี่ย4ปีมี7ครั้งหมายถึงว่าเกิดขึ้น7ครั้งในรอบ4ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะตอนนั้นมีสวโหวตปิดสวิตช์56คนยังไม่ถึง63ดีครั้งที่2ฮะปี63เหมือนกันนะวันที่17ถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วมีสวโหวตปิดสวิตช์23คนเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่านี้3 15 23 56ยังไม่ถึง63เลยฮะ
ใช่จนมาเนี่ยแหละค่ะ7 กุมภาพันธ์ 66 ถ้าจำกันได้ประชุมล่มนะคะระหว่างพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะผู้นำฝ่ายค้านในสภาพร้อมด้วยสมาชิกเพื่อไทย100 คนก่อนสุดท้ายจะมีการปิดสมัยประชุมและก็มีการยุบสภาไป
อ่ะขยับไปดูอีกท่านผู้ชมครับถ้าเกิดดูรายชื่อแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่อาจจะเรียกว่า3บ้าง15บ้าง20กว่า50กว่าบ้างเนี่ยมันรวมๆแล้วเนี่ยก็63พอดีเลยนะ
ค่ะ
เคยโหวตหนุนปิดสวิตช์เลือกนายกทีนี้ตั้งคำถามอีก63เนี่ยเขามาไม่พร้อมเพรียงกันนะไอ้7ครั้งใน4ปีที่ผ่านมารอบนี้เนี่ยถ้ามาพร้อมกันนะมันพอเลยนะพอแบบคาบเส้นเลยคุณพิธาเป็นนายกแล้วดูรายชื่อสิจะมีใครมีโอกาสมามากน้อยขนาดไหนนะ
ค่ะนี่หลายท่านนะนี่เป็นรายชื่อ63
ฮะ
สวด้วยกันไล่เรียงกันสัก 2-3 รายชื่อนะ
มีหลายท่านนะฮะอย่างคุณก้านรงค์จันทิกใช่ไหมฮะสวคำนูนอย่างเงี้ยจะเอาไหมคุณจรุงวิทย์เอาหรือเปล่าแต่มีบางท่านเนี่ยบอกว่าอะไรนะประกาศแล้วนะจะสนับสนุนคุณพิธาแต่ก็ยังน้อยอยู่อะนะฮะ
ใช่ ใช่นี่นะมีคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะมีคุณสมชายหานธีรันมีคุณวัลลภตังคณานุรักษ์
ฮะ ฮะ
นี่เป็นรายชื่อสวที่เคยโหวตหนุนปิดสวิตช์เลือกนายกมาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นรอบนี้เนี่ยจะว่ายังไง
อ่ะก็โอ้โหมีเวลาอีกสักพักหนึ่งแหละท่านผู้ชมครับไม่แน่อาจจะมีการเปลี่ยนใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้เหมือนกันนะครับขยับไปต่อท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นฝั่งของสวและอย่างที่บอกไปว่า ถ้า313ไปรวมกับสสพรรคอื่นที่อาจจะมีใจให้หรือสวที่อาจจะเทใจให้ แล้วยังไม่ถึงจริงๆอันนี้แหละครับเป็น scenario หรือสถานการณ์ที่หลายคนบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะอย่าเพิ่งคิดว่าฟอร์มทีมแล้วเดี๋ยว 22 พฤษภาคมเซ็น MOU มีการแถลงแล้วเนี่ยจะตั้งรัฐบาลได้เพราะยังไม่ถึง 376 ยังตั้งนายกไม่ได้
ค่ะ
คำถามคือแล้วถ้าตั้งไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้เพื่อไทยยืนยันนักหนาเลย เปิดโอกาสให้ก้าวไกลสนับสนุนก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกแต่ถ้าเกิดคุณพิธาเป็นนายกไม่ได้หมายถึงเสียงไม่พอจริงๆหรือก้าวไกลไม่ได้จริงๆอะไรที่จะตามมาก็ตอนนี้ก็คือบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณพิธากับก้าวไกลต้องไปก่อนเพราะเขาได้คะแนนเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
152 เสียงทีนี้ถ้าเกิดว่าพยายามกันแล้วทั้งสสสว เรียกว่ากดดันกันสุดๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมจริงๆเนี่ยนะครับก้าวไกลได้ถึง376ทีนี้เพื่อไทยน่าจะมีโอกาสแล้วแหละหรือสวบางท่านก็บอกว่ายังไม่ต้องรีบหรอกสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องมีการให้กกต.รับรองผลตั้ง 95% ใน 60 วันต้องมีการไปเปิดประชุมสภาต้องไปหาประธานสภาก่อนอุ้ยนู่นแหละวันนั้นเขาไปคุยกันว่าจะถึงไหมถ้าถึงก็จบก้าวไกลคุณพิธาก็เป็นนายกถ้าไม่ถึงค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง
แน่นี่เป็นเพียงบันไดขั้นแรกเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าจะมีบันไดถึง3ขั้นที่เพื่อไทยตอนนี้ก็รอส้มหล่นอยู่เหมือนกันขั้นแรกผ่านไปมาดูบันไดขั้นที่2คุณผู้ชมคะก้าวไกลที่ผ่านมาพูดเสียงดังฟังชัดหนักแน่นนะคะเรื่องของการแก้ไขมาตรา
ฮะ
112 แต่ในมุมเดียวกันถ้าไปดูเพื่อไทยจะเห็นว่าเพื่อไทยไม่เคยพูดชัดเจนสักครั้งนะว่าเดินหน้ายกมือพร้อมสนับสนุนในมาตรา 112 ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นขวากหนามสำคัญหรือเปล่าทำให้บันไดนายกชื่อพิธาอาจจะไม่ถึงฝั่งฝันก็ได้
ครับคืออันนี้ ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยคุณพิธาเองก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
คือเดี๋ยวต้องไปคุยกันในระหว่างพรรคด้วยก็บอกเดี๋ยวเรื่อง112เองก็ขอให้ฟังวันที่22 พฤษภาคม
22 เมื่อเช้าก็ไม่บอกนะ
ก็ยังไม่พูดนะ จากก่อนหน้าอาจจะชัดกว่านี้เนี่ยนะส่วนเพื่อไทยเองอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแต่คุณทักษิณก็เคยพูดใช่ไหมวันก่อนในคลับเฮาส์
ค่ะ
บอกไม่แตะเรื่องสถาบันเพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับพอครั้งที่2ไปถ้ามันมีประเด็นเรื่องตรงนี้เพราะหลายคนบอกว่าไอ้การเข้ารัฐบาลเนี่ยมันเป็นโจทย์อะไรเป็นโจทย์ใหญ่เป็นนโยบายภาครวมไหมหรือเป็นความว่าขั้วเสรีประชาธิปไตยหรือเป็นเรื่องของเอาไม่เอา112แก้ไม่แก้112สุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้าก้าวไกลยังไปไม่ถึง376คุณพิธาบอกว่าตอนนี้พร้อมเป็นนายกแต่ถ้าเสียงโหวตไม่ถึงเพื่อไทยในฐานะพรรคอันดับ2จะมีโอกาสฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลทันทีแล้วเท่าที่ดูเสียงจากเพื่อไทยตอนนี้สนับสนุนก้าวไกลอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ในทางของพรรคเขาเองเขาก็ไม่เคยปฏิเสธหรือไม่เคยบอกว่าจะไม่ร่วมกับใครบ้างนะอย่างบางพรรคสมมติภูมิใจไทยเนี่ยประมาณ70ถ้าตบไปพลิกไปพลิกมาเป็นตัวแปรที่จะตั้งรัฐบาลแล้วก็ตั้งนายกได้เลยนะ
ค่ะ อยากให้ผู้ชมโฟกัสที่กราฟิกนี้หน่อยนะคะทีมงานเราทำมานี่เป็นบันได3ขั้นที่ทำให้คุณพิธาเนี่ยก้าวไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้นี่เป็นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะคะเก้าอี้สวยพร้อมแล้วกับนายกรัฐมนตรีคนที่30แต่ตอนนี้มันมีบันไดขั้นที่1บันไดขั้นที่2และบันไดขั้นที่3ตอนนี้คุณพิธายังไม่ได้ก้าวแม้ขั้นบันไดขั้นที่1นะคะยังรออยู่ด้านล่างเพราะยังมีอีกหลายขวากหนามที่รออยู่เหมือนกันกับการเดินหน้าตรงไปจะขึ้นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีตัวนี้
ฮะ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากสวยังมีประเด็นเรื่องของ จะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ
เพื่อไทยยังไงคะยืนยันแล้วยันอีก
เพื่อไทย ไม่แข่งคุณหมอชลน่านบอกก็ถาม100 ครั้งก็พูด100 ครั้งอ่ะยังไงก็สนับสนุนก้าวไกลกับคุณพิธาไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกด้วย
ค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอยู่แล้วจะย้ำตลอดไปแต่พอ นักรัฐศาสตร์หลายท่านมาตีความก็ไม่จัดแข่งกับพรรคอันดับหนึ่งแน่ๆ
ค่ะ
แต่ถ้าพรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลไม่ได้เสียงไม่ถึง376คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วค่อยฟอร์มทีมอันนี้ก็เรียกว่าไม่แข่งแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็บอกตอนนี้จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกก็แน่นอนเพราะตอนนี้ต่อให้โหวตเราก็พูดอยู่ว่า313เสียงยังไงก็ยังไม่ถึง376สวไม่รู้จะสนับสนุนครบหรือไม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อไทยโหวตพิธาเป็นนายกก็ไม่ได้บอกว่าจะส่งพิธานั่งเป็นนายกได้นะ
ค่ะ
นักรัฐศาสตร์บอกว่าถอดนัยยะดูแล้วตอนนี้สนับสนุนแต่ถ้าเกิดคุณพิธาไปไม่ถึงฝั่งฝันจริงๆ ตั้งฟอร์มทีมรัฐบาลหลังจากนั้นเขาก็เรียกว่าไม่แข่งกันแล้วใช่หรือไม่
ดิฉันเห็นความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยใช่ไหมคะที่ออกมาเป็นแถลงการล่าสุดย้ำแล้วย้ำอยู่แล้วจะย้ำตลอดไปนี่ถึงขั้นหลายคนเนี่ยไปตัดต่อภาพในกราฟิกใช่ไหมคะบอกมีป้ายบิลบอร์ดโชว์เต็มเลยยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับก้าวไกลแน่นอน
ครับ ก็เป็นโจทย์ที่ต้องดูครับ2 เดือนในการที่กกต.จะมีการรับรองผู้สมัคร 95% นะครับและจากนั้นก็คงจะได้เห็นว่าคุณพิธาว่าที่นายกคนที่30จะได้ก้าวเข้าสู่อำนาจบริหารเต็มตัวหรือไม่นะครับ